รีวิวทุเรียนหมอนทองจันทบุรี ลูกใหญ่ครับหนักมาก อันนี้ประมาณหกโลได้ครับ ดูพูสวยๆ นี่ลักษณะการเลือกพูทุเรียน หนามนี่ต้องหดเข้านะครับ เนี่ยหนามเนี่ยต้องหดเข้า แล้วก็ร่องจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ปลายหนามจะอมชมพูนิดนึง นี่แหละสุกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เคาะดูหน่อย ดังบุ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  ใช้ได้ใช้ได้ มาพากันเลย ส่วนมีดนี้ไม่ใช่สปาร์ต้านะครับ เอาไปงัดไม้แล้วปลายหัก ผ่าตูดก่อน คมกริบ มีดของเราคมกริบ ผ่าตูดแล้วมันจะปอกง่าย ปอกง่ายแหละคราวนี้ แล้วก็ ตัด ตัดขั้วตรงนี้ออกหน่อย จะได้ตั้งได้ครับ เอาสันฟันออก นี่ คราวนี้ก็ตั้งได้ละ จึ๊บ นี่ จะทำการแหวกพระสุธาแล้วนะ ดูจากการ การแหวกดูแล้วเนื้อน่าจะเป็นเนื้อไก่ฉีก ไก่ฉีกกำลังดี เอามีดใหญ่แหวกร่องก่อน แล้วค่อยตามด้วยมีดเล็ก นี่ เขาเรียกนำร่อง นี่ถุงมือไดโนเสาร์ นำร่องเสร็จก็แหวกพระสุธาเลยครับ กรีดตรงกลางนะครับเวลาเวลาเรากรีดอย่าไปกรีดตรงนี้มันจะโดนพู ให้กรีดตรงร่อง นี่ออกมาแล้ว นี่นะครับ นี่จากพูที่เราเอาออกมา นี่ พอได้แบบนี้แล้วก็ ทำการตัด ตัดเอาแกนมันออกหน่อย มันจะได้ดึงเนื้อออกมาง่ายๆครับ นี่นะตัดแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็จะผ่าหลังแล้วครับนะ เดี๋ยว ดูด้านนี้มันจะได้เห็น นี่คือทำการผ่าหลัง สาธิตวิธีการผ่าให้ดูนะ บางคนไปผ่าครึ่งอย่างนี้ ผ่าเป็นลูกขนุนเชียว แหวกพระสุธาชืบ ทุเรียนจันทบุรี เนื้อนี่ขาวจั๊วะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู งัดก่อน นี่ แก่ใช้ได้ครับ ผ่าให้ดูหนึ่งพูพอ ชิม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 ให้ดูก่อน อืม เยี่ยม